สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในรายการคู่หูท้าผอมนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ครับอยู่กับเราสองคนผมโชกี้ครับ
คู่หูท้าผอม ยากี้ค่ะ
นะฮะก็มีเรื่องราวกับปัญหาต่างๆ มากมายเลยฮะแต่เขาบอกว่าคราวนี้เป็นเรื่องใหญ่อีกแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นปัญหาที่เราจะต้องมีตัวช่วยนะ
โอ้โหนี่เลย
เพราะว่าเรื่องของรูปร่างคุณ
แหมยังไงยังไง
ผู้หญิงนี่ยอมไม่ได้เลยนะเรื่องหุ่น
ทำไมฮะ เหรอฮะคือแข่งกันอ้วนเหรอครับหรือยังไงฮะ
จริงๆ ไม่ใช่แข่งกันหุ่นดีสิ เพราะว่าแหมเสื้อผ้าสมัยนี้คุณขา skinny ค่ะขอโทษนะคะขานี่
<laughs> อ๋อ ครับ ยังไงฮะ ขาต้องเรียวเป๊ะ
รีบขึ้นมาอย่างนี้เลย
โอ
แล้วเอวก็ต้องคอดกิ่วนะเพื่อที่จะใส่เสื้อผ้าสวยไง
้ นี่ ผมอยากจะบอกว่านอกจากผู้หญิงแล้วไม่พอผู้ชายสำคัญเหมือนกันเพราะว่าอะไรบุคลิกโอ้เสียง
เสีย
<laughs> ผมขอเป็นบุคลิกดีดีกว่า
เป็นเสีย
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงร้อยทั้งร้อยครับเลือกผู้ชายหุ่นดีนะฮะหุ่นดีมีมัสโซมีกล้ามแบบนี้เป็นต้นนะฮะแต่ปัญหาทุกอย่างเดี๋ยวช่วงนี้ฮะเราจะมีผลสำรวจด้วย
ใช่แล้ว จริงป่ะ
ถูกต้องแล้ว
ว่าคนส่วนใหญ่เขาคิดยังไงเนาะ
ใช่แล้วฮะในช่วงนี้ของเรานะครับกับสาวหน้าสวยอ้วนเพล vs สาวหน้าธรรมดาหุ่นเป๊ะนะฮะเดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบดีกว่าครับ ไปเลยครับ
วันนี้เราจะมาสำรวจความคิดเห็นของคนไทยส่วนใหญ่กันค่ะว่าระหว่างสาวหน้าสวยหุ่นอ้วนเพลกับสาวหน้าตาธรรมดาหุ่นเป๊ะเป็นพวกเขาเขาจะชอบแบบไหนมากกว่ากันเดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลยค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่าให้เลือกระหว่างเป็นสาวหน้าตาสวยเลยแต่ว่าหุ่นนี่อ้วนเพลกับเป็นสาวหน้าตาธรรมดาธรรมดาค่ะแต่ว่าหุ่นนี่เป๊ะมาก เป็นคุณจะเลือกแบบไหนคะ
เขาหุ่นเป๊ะดีกว่าค่ะ
เพราะอะไรคะ
หน้าตาไว้เสริมเติมแต่งเพิ่มได้
โอ้แต่ว่าขอหุ่นไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ผมมาเลือกหน้าตาธรรมดาแต่หุ่นดีไม่รู้เหมือนกันนะครับใช้ความรู้สึกเลือกผู้หญิงหน้าตาธรรมดาแต่หุ่นดีน่าจะโอเคกว่า
แบบหน้าตาธรรมดาแต่ว่าหุ่นเนี่ยเป๊ะมากค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้นะคะน่าจะมองกันที่หุ่นมากกว่า
หุ่นเป็นเรื่องสำคัญกว่าแบบหุ่นมันเป๊ะเลย
ก็เหมือนกับคนมันสวยที่จิตใจอะค่ะพี่ไม่ได้สวยที่หน้าตาอะไรอย่างนี้
โอ้ แต่ขอหุ่นดีไว้ก่อน
แต่หุ่นดีไว้ก่อนค่ะ
ธรรมดาหุ่นเป๊ะครับ
เอาสวยค่ะ
เอาหน้าสวย
สวยหน้าสวย หุ่นเป๊ะ
หุ่นเป๊ะ
ก็หุ่นดีแล้วแบบ ไปไหนมันก็ใส่อะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ
หน้าก็เดี๋ยวค่อยแต่งเอา
้ โอเคพูดถูก
หน้าตาธรรมดาค่ะ ก็ถ้าหุ่นดีแล้วก็หน้าตามันก็ดีต่อไป
อ๋อ ธรรมดาธรรมดาก็พอไม่ต้องสวยก็ได้
และตอนนี้เราก็ได้ผลสำรวจความคิดเห็นของคนไทยจำนวนทั้งสิ้น100 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะไปดูผลสรุปกันเลยค่ะ สรุปว่าคนไทยส่วนใหญ่นิยมสาวหุ่นเป๊ะถึงหน้าตาจะธรรมดายังไงแต่ขอหุ่นเป๊ะไว้ก่อนเป็นใช้ได้ ค่ะ
แม่เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะได้เห็นผลสำรวจต่างๆแล้ว
ฟังแล้วปวดใจนะ
โอ้โห
อุ้ยตายแล้วคนสมัยนี้เขาเลือกหุ่นนะคุณไม่ใช่ว่าเลือกหน้าอย่างเดียว
ผม ไป ถูกต้องเลยฮะนี่เลยฮะและที่สำคัญครับผมเป็นคนหนึ่งแหละที่ยังไงก็เลือกหุ่นดีไว้ก่อน
จริงๆนะต้องบอกว่าหุ่นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญจริงๆเพราะว่าการใส่เสื้อผ้าบางทีนี่สวยนะหันหลังมานี่สวยเลย
ถูกต้องแล้ว
หันหน้ามาปั๊บ
โอ้ถ้าสวยยิ่งไปกันใหญ่
ยิ่งดีขึ้นไปอีก
ถ้าไม่สวยไม่เป็นไรทำเพิ่มได้
เพราะว่าหุ่นดีนะ
<laughs> ถูกต้องแล้วนะครับ
ตรงนี้นะคะก็เป็นปัญหาหนึ่งนะที่ต้องบอกเลยคุณสาวๆนะอย่านิ่งนอนใจนะบางคนคิดว่าตัวเองมีแฟนแล้วไงปล่อยเนื้อปล่อยตัวอุ้ยฉันมีแฟนแล้วสบายใจกินค่ะกินเข้าไปแฟนพาไปกินบุฟเฟ่กินเข้าไป
ครับ ใช่ อย่า กิน เลย อย่าทำอย่างนั้นครับอันนี้ผมแนะนำเลยครับเพราะว่าอีกไม่นานถ้าคุณกินแบบนั้นนะฮะแฟนของคุณ
ไม่เหมือนเดิม
จะเปลี่ยนเป็นอื่นครับ
โอ้โห
<laughs> ดูอินไหม
ไปเจอที่ผอมกว่าเพรียวกว่านี่เปลี่ยนใจกันได้ง่ายๆนะเพราะว่าแบบผู้หญิงสมัยนี้นี่เขาไม่ยอมกันเลยนะเรื่องแต่งตัวและที่สำคัญค่ะช่วงหน้า
ถูกต้อง ครับ ใช่ ยังไง
เขาบอกว่ามีตัวช่วยให้กับคุณสาวๆที่บอกว่ามีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักตัวที่ลดยากมาก
ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาบอกกันครับ
จ้า
น้ำผลไม้สกัดสดเวอริน่าแอปเปิลพลัสหอมเร็วกว่าเข้มข้นกว่าเดิม 18 เท่า พิเศษสำหรับท่านที่สั่งซื้อตอนนี้ซื้อ 6 กล่องในราคาเพียง 1,900 บาทรับฟรีทันทีแก้วชงถนอมคุณค่า 1 ใบสนใจผลิตภัณฑ์ติดต่อได้ที่เวอริน่าเดลิเวอรี่ 0819540222 และ 029357778 หรือร้าน Eve and Boy สาขากรุงเทพที่สยามสแควร์ซอย 1 และอีก 2 สาขาที่ขอนแก่นหรือตัวแทนจำหน่ายกว่า 100 สาขาทั่วประเทศ